สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้จะมาขอเล่าประสบการณ์ ความท้าทายที่มีโอกาสได้ทำโครงการตลาดปลอดบุหรี่ มีโอกาสได้คิดนอกกรอบ ได้เดินออกจากบริบทของความเป็นคุณครู ที่ขับเคลื่อนงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ตลอดอายุราชการ การทำงานมันมีอยู่เรื่องหนึ่งคือในความท้าทายมันทำให้ตัวเองได้มีโอกาสเดินไปรู้จักกับผู้ที่กำหนดนโยบายนะคะ ส่วนผู้ที่กำหนดนโยบายในตรงนี้ก็คือผู้กำหนดนโยบายท้องถิ่นของเรา และอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำโครงการตลาดปลอดบุหรี่นี้ทำให้เรารู้ข้อมูลเชิงประจักษ์ว่าตลาดเป็นที่รับควันบุหรี่มือสองในลำดับต้นๆและสูงที่สุด ถึงแม้ว่าตลาดจะเป็นสถานที่สาธารณะ ปลอดบุหรี่ตามกฎหมายก็ตาม แต่โดยการปฏิบัติแล้ว ยังมีผู้คนสูบบุหรี่หรือยังมีปัญหาค่อนข้างมาก แต่ในขณะเดียวกันดิฉันก็ยังภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสรู้จักผู้ที่ มีอำนาจกำกับดูแลในเรื่องของตลาดนะคะ คือกำกับดูแลในที่นี้หมายถึงว่าเราได้พูดคุย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตลาดเทศบาลนครขอนแก่นเป็นเป้าหมายพื้นที่ที่เราจะต้องทำโครงการตลาดปลอดบุหรี่ ด้วยข้อมูลต่างๆที่มีความพร้อมทำให้โครงการที่เราทำอยู่ประสบความสำเร็จแล้วก็สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี จนนำไปสู่การผลักดันนโยบายอย่างเป็นรูปธรรมหรืออย่างชัดเจนมากขึ้น และก็เป็นแนวทางการปฏิบัติกติการ่วมกันกับคนในชุมชน เกิดภาคีเครือข่ายพ่อค้าแม่ค้าคนในพื้นที่ เสร็จแล้วก็มีการสื่อสารร่วมกันขยายผลไปยังตลาดอื่นๆ จนทำให้เกิดเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น บทเรียนที่สำคัญที่ท่านได้ได้รับในเรื่องของการทำโครงการตลาดปลอดบุหรี่ก็คือ คุณครูคนหนึ่งได้ก้าวเดินออกมาในรอบรั้วโรงเรียน ได้มาผลักดันนโยบาย ในการในผลักดันนโยบายสาธารณะจนประสบความสำเร็จนะคะ เสร็จแล้ว คือตัวเองอ่ะถึงแม้ว่าจะเกษียณอายุราชการแล้วก็ตาม แต่ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง ในนามของจุดจัดการเครือข่ายครูเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่จังหวัดขอนแก่น เป็นที่รู้จักและน่าเชื่อถือคนในจังหวัด ในการทำงานทำให้เราได้ทำงานกับภาคีเครือข่ายอย่างหลากหลาย จนได้รับความไว้วางใจ ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ คณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบจังหวัดขอนแก่น ด้านคุ้มครองสิทธิสตรีและสิทธิเด็ก ผลงานที่สำเร็จก็คือสามารถขยายผลโรงเรียนปลอดบุหรี่ ในจังหวัดขอนแก่นครอบคลุมทุกอำเภอ มีการสื่อสารระหว่างคณะทำงาน แล้วก็ภาคีเครือข่ายในการผลักดันนโยบายเชิงนโยบาย ร่วมกับหน่วยงานราชการอื่นๆ ส่วนอันสุดท้ายผลงานก็คือโรงเรียนปลอดบุหรี่ต้นแบบสามารถยกระดับเป็นศูนย์การเรียนรู้ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ทุกอำเภอ สุดท้ายดิฉันอยากจะบอกว่า จากพลังเล็กๆสร้างจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ สร้างนโยบายที่ดี ด้านสุขภาพให้กับชุมชนทุกคนได้ขอบคุณมากค่ะ